คนลาวนำกันแท้ๆด้อยค่ากันเองด่ากันเองเนาะ เป็นหยัง คือด้อยค่ากันเองคืออิจฉากันเอง เป็นหยังคือบ่สนับสนุนในสิ่งที่มันดีเนาะข้อยก็บ่ได้ด่าไผแม่นอยู่ข้อยมาทำงานอยู่ไทยข้อยเฮ็ดเวียกอยู่ไทยถ่ายวิถีชีวิตอยู่ไทยข้อยก็บ่ได้ด่าประเทศลาวเว้าว่าข้อยขายชาติเอาหยังคิดข้อยสิบ่ว่าเจ้าโง่เด้อข้อยสิเว้าว่าเจ้าคิดบ่เป็นซะสบายดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยและก็ชาวลาวเนาะเบิดทุกคนเนื่องจากแก้วตาทำคลิปในมุมมองของแบบว่าลงคลิปแบบนั่งพูดนั่งคุยตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี เยอะเกินไปหรือเปล่าแก้วตาจึงได้โดนประเด็นนี้นะคะก็คือประเด็นของคนลาวนำกันเนาะคนลาวนำกันด่ากันเองพี่น้องจ๋าล่าสุดซึ่งแก้วตาเองก็โอ้ยเบิดสิทนคือกันเนาะคอมเมนต์มาหลายแห่งนี่คือส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะที่แก้วตาออกมาตอบโต้แต่ส่วนเยอะๆนะแก้วตาปล่อยไปบ่ได้สนใจบ่ได้ใส่ใจเนาะแต่ว่าแก้วตาอดบ่ทนทนบ่ไหวเนาะกับคำเว้าคำนี้ที่เพิ่นขอถามแก้วตาแก้วตาก็เลยสิขอตอบเพิ่นซะเนาะพี่น้องเนาะคนลาวเฮานำกันสร้างมามีความคิดแบบนี้พี่น้องเนาะเพิ่นคอมเมนต์ให้แก้วตาเนาะขอถามแหน่เพิ่นว่าขอถามเป็นหยังคนที่มักเฮ็ดคลิปแบบนี้มีแต่คนทางภาคใต้ของลาวและไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยก็มีแต่คนลาวใต้บ้านเขาทุกข์แฮงบ่เพิ่นเว้าเนาะคนที่มักเฮ็ดคลิปคือข้อยนี่มีแต่คนใต้ภาคใต้ของลาวก็คือแขวงจำปาสักเนาะเพียงปากเซลงไปปุ่นจำปาสักสุขุมาเมืองมุ่นเมืองโค้งเนาะเมืองโค้งขี้นาคพุ่นแหละไปทางพุ่นเลยพี่น้องทางปากเซลงไปพุ่นเซกอกเซกองลาวใต้เบิดเนาะเพิ่นว่าว่าทางภาคใต้เป็นหยังคือมักเฮ็ดคลิปแนวนี้เริ่มจุดเริ่มต้นเนาะพี่น้องแก้วตาเฮ็ดคลิปแนะนำวิถีชีวิตนำเสนอวิถีชีวิตของแก้วตาเองสาวลาวอยู่เฮือนกินข้าวลุกแต่นอนนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดกินเฮ็ดอยากล้างถ้วยล้างบวงมีคนไทยเข้าไปเบิ่งหลายและตอนนั้นคลิปก็ฟีดแฮงเนาะพี่น้องฟีดคนเบิ่งหลักแสนคนกดไลค์หลักแสนก็ตาก็ดีใจแฮงเนาะดีใจแฮงที่มีคนเห็นมีแต่คนไทยเข้าไปให้กำลังใจคนลาวนะมีอยู่ส่วนน้อยมีแต่ครีเอเตอร์คือกันนี่แหละเบิ่งกันเองผู้เขาเฮ็ดของเฮ็ดคลิปคือกันนั่นแหละเขาแบบว่าเขาหูเนาะว่าการที่เขาไปคอมเมนต์กันกดไลค์กดแชร์เป็นการให้กำลังใจเนาะก็คือเขาหูแต่เขาก็มาคอมเมนต์เฮาเฮาก็ไปคอมเมนต์เขาประมาณนี้นะคนลาวนำกันแล้วก็มีคนลาวเบิ่งคือกันแต่ว่าบางคนเขาก็บ่ได้คอมเมนต์เนาะมีคือกันเนาะแต่ว่าบ่หลายในห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่มีอยู่สักสิบเปอร์เซ็นต์คนลาวที่เบิ่งเฮาเอาจริงเอาจังส่วนหลายมีแต่คนไทยเบิ่งข่อยเนาะแล้วบัดนี้ข่อยมาอยู่กรุงเทพเฮ็ดคลิปนำเสนอวิถีชีวิตอีกคือเก่าหากแต่ว่าสถานที่นี่อยู่กรุงเทพพี่น้องมองนี่แหละมองคัดใจของอ่ามนุษย์ ต่างดาวซะเนาะเฮานี่ต่างดาวเฮาคนต่างดาวต่างแดนเขาผู้เม่นนี่ต่างดาวต่างดาวซะมนุษย์ต่างดาวเอเลี่ยนนั่นนะพี่น้อง มาเม่นเว้าให้ต่างๆนานาว่า คนต่างดาว อ่าไปอยู่ประเทศไทย จังซั่นจังซี้แหละเออ ก็หลายเนาะว่าเกี่ยวกับไทยนี่แหละเว้าให้เขานี่แหละแล้วก็ตาก็เลยออกมาตอบโต้เพื่อบ่อยากให้คนไทยนั้นคิดว่าคนลาวแบบนั้นเบิดซุคนเนาะก็อยากให้คนไทยเพิ่นเห็นว่าแก้วตาก็คนลาวแต่บ่ได้คิดแบบคนที่เขาเม้นซึ่งในเม้นนั้นก็มีคนไทยเห็นนำคือกันหลายคนเพราะว่าในใต้คลิปเฮามีคนไทยเข้ามาเม้นหลาย ต้องบอกเลยเด้อว่าคนที่ซัพพอร์ตและสนับสนุนแก้วตามาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นเฮ็ดคลิปนี่ก็คือพี่น้องชาวไทยเด้อ อีหลี ข้อยกล้าเลยแต่ข้อยกล้าเว้าได้เต็มปากเลย มาคอมเมนต์เว้าให้ข้อยแบบนี้ และก่อนข้อยสิได้มาเฮ็ดคลิปนั่งปากนั่งเว้าคือเจ้าเว้านี่ก็ญ้อนว่าก็มีคนจำพวกคือหมู่เจ้าหั้นล่ะมาคอมเมนต์ก็ได้มานั่งปากนั่งเว้าเนาะทุกคนก็ได้มีการแบบว่าเฮ็ดตอบโต้ตอบโต้ออกมาเลยก็ได้มีคอมเมนต์ออกมาต่อเนื่องเนาะแต่ก็ตาก็ตอบนะบ่ผิดนะที่คอมเมนต์มาแต่ก็ตาตอบแต่ก็ต้องรับให้ได้นะในสิ่งที่ข้อยออกมาตอบเนาะ และเพิ่นก็บอกว่ามีคนทางใต้ของลาวไปทำงานอยู่ไทยบ่มีคนทางอันนี้เขาทุกข์แฮงบ่ว่าง่ายซะ ทุกข์แฮงบ่คนทางใต้ ทุกข์เด้อข้อยทุกข์เพื่อนข้อยทุกข์ แต่ก่อนทุกข์แฮงข้าวสิกินก็ยังบ่มีพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย ลืมตาอ้าปากได้นี่ก็โอ้ย ดีใจหลายเติบแล้วพี่น้องมี ทางไทยนำหั้นแหละเนาะหนึ่งในนั้นก็คือพ่อแม่แต่ก่อนก็มาทำงานไทยคือกันนั่นล่ะจั่งสิได้มีปานนี้ ก็บ่แม่นบ่เคยได้ญ้อนไทย คนลาวที่มาทำงานอยู่ไทยส่งเงินเมือบ้านเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานซื้อรถซื้อรางก็โอ้บ่น้อยเด้อ หลายคนเติบ และก็บ่แม่นแต่คนทางภาคใต้ทางลาวใต้เด้อ มาทำงานอยู่ไทยเนาะ ทางอื่นก็มีนั่นล่ะแล้วก็คนลาวใต้ก็บ่แม่นว่าสิทุกข์เบิดซุคนเด้อ คนลาวใต้นี่โอ้คนรวยก็มีหลายเนาะ แต่ว่าคนรวยเขาบ่ได้มาอวดเนาะคนทั้งรวยทั้งลาวใต้เนาะ เขาบ่ได้อวดโอ้บ่ได้โชว์โตขนาดนั้น ก็บ่ฮู้ว่าคนที่เม้นนี่เป็นคนทางภาคเหนือหรือบ่เนาะก็บ่จักสงสัยคนทางภาคเหนือเนาะเพิ่นจั่งเว้าให้คนทางภาคใต้ข้อยสิเว้าเจ้าให้เด้อเจ้าสงสัยบ่เคยมาประเทศไทย อยู่ประเทศไทยน่ะมีตั้งแต่คนตั้งแต่แขวงบ่อแก้วพู้นลงมาบ่อแก้วหลวงพระบางคำม่วน มีมาเบิด เนาะมีแต่อยู่พงสาลีบ่เขาอยู่ติดทางจีน ติดทางใดเขาก็สิไปทางใหม่เขาก็บ่ได้มาก็สิมีหลุดมาทางเวียงจันทน์ก็มีมาเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ข้อยเห็นเบิดเฮ็ดงานร้านอาหารเด็กน้อยนำหมู่นี่ ผู้แสผู้สาวขึ้นใหม่อายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปี หลวงน้ำทา เว้าม่วนจ่อยๆแต่ว่าเว้าเสียงโหนงเสียงหวานแต่ว่าคนไทยเหนือ เนาะ ก็มีเบิดคือกันมาทำงานสะหวันนะเขตก็มีและจะว่าเฮ็ดคลิปจังซี่มีแต่ลาวใต้ จะไปเบิ่งแหน่เด้อสะหวันนะเขตก็มีคือกันเฮ็ดคลิปนี่มีเบิดทุกภาคทุกแขวงเนาะ แต่เขาบ่ได้มาเว้าให้กันแบบนี้เนาะบ่ได้มาเจอคอมเมนต์คือข้อยเนาะข้อยเจอคอมเมนต์แบบนี้ตลอด ญ้อนหยังทุกคนรู้บ่จั่งข้อยเจอ เพิ่นคิดว่าข้อยนี่ญ้องประเทศไทย ซึ่งข้อยหั้นถ่ายคลิปอยู่ประเทศไทยเนาะ และประเทศไทยพัฒนา เพิ่นก็ว่าว่าข้อยนี่ญ้องประเทศไทยเพื่อยอดไลค์ยอดวิวข้อยบ่จำเป็นต้องญ้องประเทศไทยเพื่อยอดไลค์ยอดวิวคนไทยเขามักในสิ่งที่ข้อยนำเสนอมาแต่แรกแล้ว เอฟ ซี บางคนเพิ่นติดตามข้อยมาตั้งแต่ตอนที่ข้อยอยู่บ้านหาเห็ดหาหอนพู้น เพิ่นมาเห็นคลิปมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วข้อยถูกเว้าถูกหยังข้อยออกมาตอบโต้คนไทยเขาก็มาให้กำลังใจ คนไทยเขาก็มาคอยอันซัพพอร์ต ให้กำลังใจนั่นนี่ต่างๆนานาคนเบิ่งคลิปข้อยข้อยได้เงินญ้อนคนไทยเด้อข้อยบ่ได้ได้ญ้อนคนลาว คนลาวนี่ส่วนน้อย มีแต่คนเฮ็ดเฮ็ดคลิปคือกันเขาเบิ่งกัน บางคนเขาเบิ่งเขาบ่รู้หยังเขาก็บ่ได้เม้นก็มีหากแต่ว่าส่วนน้อยอีหลีพี่น้อง ก็คือมาเม้นเว้าให้กันแบบนี้ ขอถามจั่งซั้นขอถามจั่งซี้บัดเวลาข้อยออกมาตอบแล้วก็ทำเป็นรับบ่ได้ว่ามันแรงและสิ่งที่ข้อยเว้าแล้วมันถูกหรือผิดเนาะ การที่เจ้าถามแบบนี้แล้วข้อยออกมาตอบ เจ้าก็สิคิดว่าข้อยน่ะวิพากษ์วิจารณ์เจ้า เอาเจ้าออกมาวิจารณ์เอาเจ้าออกมาประจานบ่แม่นเด้อ ถ้าเจ้าอะ บ่อยากให้ข้อยออกมาตอบโต้เจ้าบ่ควรเม้นตั้งแต่แรกแล้ว เนาะการที่เจ้าเข้ามาเม้นในช่องข้อยคือเจ้าอยากมีส่วนร่วม คนอื่นเขาก็เม้นเขาก็อยากมีส่วนร่วมคือกันเนาะซึ่งเขาเม้นดี ทัศนคติเขาดีเขาอยากมีส่วนร่วมในทางที่ดีบ่แม่นคือเจ้าอยากมีส่วนร่วมในทางที่อคติ จะมีอคติมาปึ๊บ ข้อยออกมาตอบโต้คอมเมนต์ของเจ้าแน่นอนมันต้องตอบต่างแน่นอนเพราะว่าจะอคติกับข้อยแล้ว ก็คือจะว่าว่า พวกข้อยทุกข์แรงบ่จั่งซี้จั่งมาทำงานไทยทุกข์แหละเนาะ ไผแหน่สิอยากออกจากบ้านออกจากเรือนมาอยู่ต่างประเทศ มันบ่คือบ้านเฮาเรือนเฮาดอก ต่อให้อยู่ดีมีสุขต่อให้ได้เงินหลายมันก็บ่อบอุ่นคือบ้านเฮา บ้านเฮามันอบอุ่นมันม่วนแต่บ่มีเงินใช้เนาะ เจ้าเชื่อข้อยบ่ว่าคนไทยที่เขาอยู่ในประเทศไทยเองเขาเข้ามาทำงานอยู่ประเทศไทยมาทำงานอยู่ในกรุงเทพเขาก็บ่ได้ม่วนบ่ได้มีความสุขใดบ้านเขาอยู่ต่างจังหวัดพู้นวันหยุดวันเทศกาลเห็นบ่พี่น้องเขาก็หลั่งเมือบ้านกันคือกันกับคนลาวเราเลย เขาก็คิดฮอดบ้านมันอยู่ไสก็บ่อบอุ่นส่ำอยู่เรือนอยู่บ้านเนาะ การที่จะมาคอมเมนต์แบบนี้ ข้อยบอกตรงๆว่าคนลาวนำกันแท้ๆเฮ็ดให้เสียความรู้สึกเนาะ คนลาวนำกันแท้ๆด้อยค่ากันเองด่ากันเองเนาะ เป็นหยัง <laughs> คือด้อยค่ากันเอง คืออิจฉากันเอง เป็นหยังคือบ่สนับสนุนในสิ่งที่มันดีเนาะ ข้อยก็บ่ได้ด่าไผ แม่นอยู่ข้อยมาทำงานอยู่ไทย ข้อยเฮ็ดเวียกอยู่ไทย ถ่ายวิถีชีวิตอยู่ไทย ข้อยก็บ่ได้ด่าประเทศลาว เว้าว่าข้อยขายชาติ เอาหยังคิด ข้อยสิบ่ว่าเจ้าโง่เด้อ ข้อยสิเว้าว่าเจ้าคิดบ่เป็นซะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ สำบายดี สวัสดีค่ะ